อ่ะเดี๋ยวจะมาลงเงาหม้อกันแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงตามไปดูครับ ทีนี้ครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาถ้าเกิดคลิปของพวกเรามีประโยชน์หรือถ้าไม่มีประโยชน์แล้วดูสนุกเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด sub ฝากเพื่อนๆช่วยกันกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยนะครับหรือถ้าเกิดใครอยากจะช่วยสนับสนุนมากกว่านั้นแถมยังได้ความรู้เพิ่มด้วยเนี่ยโอนตังมาครับแล้วมาเจอกับพวกเราได้ที่เลออาร์ตสตูดิโอตั้งอยู่ที่ซอยสามเสนเก้าข้างๆโรงเรียนเซนคาเบียนมีที่จอดรถมีร้านข้าวมีเซเว่นอีเลฟเว่นมีทุกอย่างที่ต้องการครับรวมไปถึงคาเฟ่ด้วยเพราะว่าเราเนี่ยเปิดคาเฟ่ไว้ที่ชั้นหนึ่งนะครับชื่อว่าร้านคาเฟ่อินผู้ปกครองมาเนี่ยก็สามารถมารอบุตรหลานของท่านได้เลยนี่คิดแบบครบวงจรนะครับตอนนี้สถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้ที่สุดก็คือ เอ็ม อาร์ ที สิรินธรลงรถไฟฟ้ามาก็ข้ามสะพานสังฮีมาถึงแล้วครับมาเรียนตัวๆกับพวกเราก็จะได้ปรับแผนไปตามน้องๆแต่ละคนได้มันก็จะได้ตรงจุดกว่านั่นเองอ่ะโฆษณาไว้แค่นี้ทีนี้เนื้อหาคราวที่แล้วลงโครงไอ้นี่ไว้ครับก็คือหม้อนั่นเองเดี๋ยว อี พี นี้มาลงเงากันเป็นวัสดุมันวาวนะสลับกับมีพลาสติกสีดำส่วนจุกกับนี่มือจับยากกว่าแก้วอลูมิเนียมขึ้นมานิดหน่อยเพราะว่านี่ช่วงฝาเนี่ยครับมันจะมีความมันวาวเยอะขึ้นนิดนึงอ่ะแต่ว่ามาดูchannel เราก็ไม่ทำให้ผิดหวังเดี๋ยวตามไปดูว่าลงแสงเงากันยังไงครับอย่างแรกสุดก็คือการคุมเงารวมๆแสงเข้าฝั่งนี้ด้านซ้ายวัตถุสว่างด้านขวามืดแต่ว่าตอนลงเนี่ยครับเราต้องแยกสีวัตถุด้วยนะอลูมิเนียมสแตนเลสก็จะคุมอยู่ในโทนขาวๆเทาๆส่วนพลาสติกพวกนี้มีสีดำตอนลงเนี่ยก็ให้กดน้ำหนักแบบขนาดนี้เลยก็ได้อันนี้ถือว่ากดน้อยแล้วนะแต่ให้กดไปเลยครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะแยกวัตถุระหว่างสีโทนเทากับโทนดำเนี่ยไม่ออกอ่ะเดี๋ยวลองเริ่มลงมือลงกันเลยก็ได้จริงๆเข้าใจน้องๆที่เพิ่งหัดเริ่มวาดใหม่ๆนะครับบางทีก็อาจจะกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดกูกดน้ำหนักมากไปเนี่ยมันจะกลับมาแก้ไม่ได้ดิจริงๆก็ถูกครับแต่ในทางกลับกันเนี่ยถ้าเกิดเจอกับงานจับเวลาก็กลัวว่ามันจะไม่เสร็จอีกเหมือนกันถูกป่ะทางที่ดีเนี่ยผมคิดว่าลองกล้าๆกดน้ำหนักไปเลยแบบเอาว่าเละก็เละแล้วถ้าเกิดงานหน้าเนี่ยก็ค่อยๆ drop น้ำหนักลงหน่อยจนเจอจุดที่ว่าเฮ้ยเออว่ะใช่แล้วก็อาจจะได้หรือในทางกลับกันจะเริ่มจากอ่อนๆก่อนก็ได้ครับแต่ว่าพองานหน้าไปเรื่อยๆเนี่ยเราค่อยกล้ากดน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็ได้เหมือนกันแต่ว่าผมเป็นคนติดเข้มไงไม่ได้หมายถึงเบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณนะแต่หมายถึงการกดค่าน้ำหนักนี่แหละครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งก่อนลงส่วนที่มันสว่างจ้าช่วงซ้ายของฝาเนี่ยถ้าอย่างช่วงนี้ผมว่าเว้นขาวไปเลยอ่ะน่าจะ work กว่าเพราะว่าพื้นที่มันใหญ่ไงขี้เกียจกลับมาลบอีกทีบางทีลบอีกทีหนึ่งก็อาจจะไม่สะอาดเท่ากับตอนที่เราเว้นไว้ก็ได้แต่อันไหนถ้าเกิดมันเป็นช่วงแสงดาวไลท์อย่างพวกฝั่งนี้มันเล็กๆอ่ะผมคิดว่าลงเงาไปก่อนแล้วค่อยมาลบทีหลังง่ายกว่าหรืออย่างอีกช่วงนึง reflect ตรงช่วงจุกตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้เป็นผมผมเว้นเพราะมันก็มีความขาวจั๊วอยู่นิดนึงหรืออาจจะอ่อนกว่าจุด reflect นี้แต่ว่าไม่มากเดี๋ยวค่อยมากลบนิดๆทีหลังได้แต่ถ้าเกิดเราลงสีดำไปก่อนแล้วค่อยมาลบเนี่ยมันจะไม่สะอาดแล้วมันจะเละด้วยดิผมอาจจะเว้นไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาเก็บ detail แบบพวกขอบกระจกขอบหน้าต่างนิดเดียวอ่ะดังนั้นเดี๋ยวลงรวมๆกันไปก่อนมีจุดไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะหยุดแล้วมาอธิบายอีกทีนึงนะครับ อย่างช่วงนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับน่าจะต้องมืดนะเพราะมันโดนข้างนอกบังอันเนี้ยเราลงรวมๆให้มันมืดมาเลยชื่อแล้วส่วนที่มันเป็นร่องที่เราทำไว้คราวที่แล้วก็ต้องมืดกว่าส่วนฝั่งนี้สว่างไหมก็อาจจะไม่ได้สว่างขนาดนั้นเพราะสุดท้ายมันก็โดนในช่วงฝานี่บังอยู่ดีแต่ก็ไม่ได้มืดเท่าฝั่งนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็มีแสงจาก lighting ข้างบนส่องลงมาด้วยจริงๆสุดท้ายก็เกือบจะไม่มืดนั่นแหละอันนี้เราลงแค่ช่วงเงามาก็พอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทีนี้ช่วงขอบเหมือนคราวที่แล้วเลยคือมันจะมีจุดที่มืดๆกับจุดที่มันสว่างใช่ไหมในที่นี้ก็เหมือนกันตรงเนี้ยเปิดรับแสงมันก็สว่างสุดแล้วก็จะมีช่วงแถวๆเนี้ยที่มันสว่างตัดกับสีเทาเข้มหรือว่ามืดไปเลยนะครับดังนั้นพวกขอบเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะใช้เป็นเส้นไปเลยเพราะจุดมันก็เล็กจึงเดียวนะอ่าอย่างตรงช่วงนี้ผมใช้เป็นเส้นมาปื๊ดไหลกลับเข้ามาแถวๆนี้มันก็จะเทาๆใช่ไหมถ้ามันเทาๆเราก็ลงรวมๆไปก็ได้ ไหลมาจนถึงช่วงวิงวิงตรงนี้ทีนี้ที่ตอนนี้ระหว่างตัวฝาหม้อกับตัวขอบเนี่ยมันแยกไม่ออกเพราะว่าตัวฝาหม้อเนี่ยมันอาจจะต้องเข้มกว่านี้ด้วย reflect มันนะซึ่งเรายังไม่ลงผมว่าเราลงไปประมาณนี้ก่อนก็ได้ครับกลับมาฝั่งนี้ก็เทาๆชึบชึบชึบหรือว่าถ้าเกิดใครสะดวกเก็บพวก reflect ไปเลยก็ได้นะไม่ว่ากันเพราะจุดมันเล็กนิดเดียวไงอ่ะทีนี้ช่วงล่างฝาหม้อก็เทาๆมาเหมือนกันอ่ะเทาๆมาก่อนปื๊ด ข้างหลังก็มืดๆหน่อยโดนบังทีนี้ detail ของมันก็คือว่าตรงช่วงนี้เนี่ยมันเป็นร่องถูกต้องป่ะครับโดยปกติแล้วผมก็จะบอกว่าให้ขีดเส้นดำไปเลยใช่ไหมแต่วัตถุพวกนี้มันก๋องแก๋งอะคุณทำให้ร่องมันเนี่ยบางทีก็เสมอกันมั่งไม่เสมอกันมั่งถ้าอยากจะจำลอง feeling ตรงนั้นขึ้นมาเราจะไม่ได้แบบขีดเส้นค่าน้ำหนักเข้มเท่ากันไปทั้งร่องเลยนะแต่เราจะต้องมีการขีดบ้างปล่อยบ้างตามจังหวะอย่างผมรู้สึกว่าร่องเข้มเนี่ยมันไม่ได้จะเริ่มจากตรงนี้นะมันน่าจะมาเริ่มจากแถวๆนี้ปื๊ดช่วงนี้ผมขีดร่องเข้มขึ้นมาแต่ว่าพอไปถึงจุดนี้เอ้ยร่องเข้มมันหายไปเว้ยเราก็เบาน้ำหนักมือหน่อยแล้วกลับมาถึงตรงนี้ก็เข้มอีกเนี่ยเห็นไหมมันจะมีความหนาเส้นในแต่ละช่วงแต่ละช่วงที่ไม่เท่ากันมันจะดูเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับตรงนี้ผมเห็นหนาหน่อยแล้วก็กลับไปบางแล้วพอจะไหลไปช่วงระยะหลังก็ค่อยๆเบาขึ้นจนหายไปนี่ประมาณนี้ผมว่ามันโอเคกว่านะก็ลองไปฝึกคุมน้ำหนักมือกันดูมันจะมีช่วงล่างของตัวขอบข้างล่างเนี่ยครับกับตัว body ใครสังเกตดีๆมันจะมีเงาอยู่นิดนึงที่อยู่ตรงแถวๆนี้เพราะว่าไอตัวขอบเนี่ยมันหนากว่าไงครับพอมันหนามันก็มาบังทำให้เกิดเงาบนตัว body แค่ช่วงตรงนี้นิดเดียวเนี้ยมันก็คัดแยกระหว่างตัวขอบกับตัว body ได้แหละตรงนี้ถูๆไปก็ได้ครับเพราะว่าพื้นที่มันเล็กพวกนี้เคยสอนไปใน อี พี ที่แล้วแบบค่อนข้างละเอียดนะครับลองย้อนกลับไปดูกันก่อนได้ทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไอ้พวก detail ของขอบที่มันเป็นเส้นเข้มเส้นอ่อนเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บมาเลยดีกว่าวิธีการเหมือนเดิมนะครับก็คือบอกไปใน อี พี ที่แล้วแล้วไปดูตรงนั้นเนี่ยมันจะละเอียดกว่าเพราะว่าถ้ามาใส่ใน อี พี นี้ด้วยมันจะเยอะเกินนะ อี พี นี้ของมันใหญ่ เนี่ยถูๆแบบนี้เอาก็ได้ครับถูให้มันเป็นแถบเพราะว่าพื้นที่มันเล็กดูแค่น้ำหนักเงาก็พอ ทีนี้มาถึงตัวโคนตรงจุดนี้เนี่ยครับมันโดนตัวหม้อบังแสงอยู่ดังนั้นช่วงแถวๆนี้เลยจะมืดหน่อยนะแต่พอไหลมาจนถึงช่วงปลายด้ามมันแล้วอันนี้ก็กลับมาใช้เงาปกติได้เลยเพราะว่าตัวหม้อมันบังไปไม่ถึงแต่ว่ามันก็ยังดำอยู่ดีนั่นแหละดังนั้น feeling ที่มันจะเกิดออกมาก็คือลงน้ำหนักรวมๆไปก่อนปื๊ดแต่ตรงช่วงนี้เนี่ยจะมืดหน่อยแล้วก็ยิ่งเป็นช่วงด้านข้างที่มันโดนแสงน้อยกว่าด้านบนเนี่ยโอ้โหมืดชัดเจน ก็จะออกมาประมาณนี้ก่อนเหลือตัวด้ามจับก็ลงไปตามที่เห็นเลยครับเงารวมๆก็จะเสร็จแล้วข้างบนค่อนข้างสว่างชึบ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 แต่ก็ยังต้องมืดกว่าข้างบนตัวสแตนเลสนี่อยู่ดีนะ แล้วก็ที่เราเห็นช่วงข้างบนเนี่ยครับว่ามันดำๆใช่ไหมจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ดำทั้งหมดนะแต่ว่ามันดำเพราะว่า detail ร่องมันเท่านั้นเองก็คือมันจะมีขีดใหญ่ๆเป็นสีดำดังนั้นวิธีการลงก็คือให้เราลงรวมๆอย่างนี้ไปก่อนแล้วเราค่อยมาคัดเส้นสีดำอะครับลงไปอีกทีหนึ่งวาละก็ป้ายค่อยๆคัดขึ้นมา ถ้ามันเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยก็ถูไปตามทิศทางมันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดแบบพื้นที่มันใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่อยมาเก็บเส้นอีกทีก็ได้แต่จริงๆต้องยอมรับเลยว่างานชิ้นนี้ผมถูซะเยอะนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยสอนถูเลยแต่ว่าเดี๋ยวไม่ถูมันไม่เสร็จอะท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะมันวัตถุชิ้นใหญ่อะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวทำคลิปแยกออกมาว่าเส้นแต่ละลักษณะเนี่ยทั้งการใช้เส้นทั้งการถูทิศทางเส้นมันจะส่งผลยังไงกับงานนะครับแต่ว่าวันนี้เอาให้เสร็จก่อนเถอะจะเย็นอยู่แล้วเนี่ยยังไปไม่ถึงไหนเลยตัวหม้อเนี่ยมันมีจุดมืดแปลกๆช่วงด้านขวาล่างตรงนี้ใช่ไหมเพราะมันเป็นเงาสะท้อนของเงาตกกระทบกลับเข้ามานะงงไหมอันนี้เดี๋ยวเราก็ลงไว้ก่อนใครไม่ชัวร์ก็กำหนดขอบเขตขึ้นมาคร่าวๆอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยลงแต่ว่าพยายามอย่าขีดเส้นเข้มนะควรให้ค่าน้ำหนักเนี่ยมันพอๆกับเงาที่จะลงเวลาเราลงเงาไปปุ๊บเส้นนี้มันก็จะหายไปกับเงาแต่ว่าคงความคมไว้แทน แล้วก็มันจะมีเงาสะท้อนเนี่ยครับเข้มๆเลยเนี่ยอยู่ตรงแถบตรงนี้คือมันก็สะท้อนจากเงาตกกระทบเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นช่วงมือจับเงาตกกระทบมือจับเนี่ยมันจะเข้มกว่าเวลามันสะท้อนเข้ามามันก็เลยเข้มกว่าเหมือนกันก็นั่นแหละใส่เข้าไปตามนั้นให้มันเข้มกว่าแล้วก็คมกว่านะครับแล้วตัว reflect ของหม้อมันก็จะมีอยู่ตรงแถวๆนี้อีกที่มันเป็นประมาณสามขีดเห็นใช่ไหมเข้มๆเหมือนคราวที่แล้วแก้วเลยพวกนี้ใส่เข้าไปบ้างก็ดีไม่ว่าจะของจริงหรือว่า make เป็นเงาคมๆอย่างนี้อ่อนๆมันจะช่วยทำให้วัตถุที่มันมี reflect เนี่ยมันดูวิ้งจริงๆนะครับอ่ะก็ใส่เข้าไปตามนั้น ตัวหม้อน่าจะประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูที่ช่วงฝาที่มันยุบยุบกันบ้างไอ้ที่ว่ายุบยุบเนี่ยผมหมายถึง reflect ช่วงทางด้านขวาตรงนี้เห็นไหมชิปเป่งเลยมันมีทั้งเข้มน้อยเข้มมากเส้นบ้างคมบ้างเบลอบ้างขีดนู่นขีดนี่เยอะแยะไปหมดเริ่มลงจากอะไรก่อนดีอ่ะตามผมมาลงกันลงตามแสงเงาจริงอย่างที่ผมลงนี่ไปก่อนโดย layer นี้เราจะกำหนดเป็นค่าน้ำหนักกลางๆไว้เผื่อว่าถ้าเกิดเพิ่มความเข้มก็เพิ่มเข้าไปได้จะลบอ่อนก็ยังถอยหลังกลับมาได้ทีนี้พอถึงตรงช่วงเงาสะท้อนเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าโอ้โหมันจะสะท้อนตรงไหนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเข้ามาเนี่ยอย่างเงาตรงช่วงเนี้ยที่มันมืดขึ้นมันมาจากไหนวะมันก็สะท้อนไปทั้งหมดนี่แหละครับทั่วๆห้องนี้แหละถ้าเกิดว่ามันดูแล้วซับซ้อนเกินไปเนี่ยให้ทำไงวิธีการก็คือให้คุณหลีตาลงครับมันจะช่วยตัดค่าน้ำหนักที่มันไม่จำเป็นเนี่ยออกไปได้อย่างผมหลีตาลงนั้นนะอ๋อไอจุดนี้เนี่ยที่มันเพิ่มความเข้มขึ้นมาเนี่ยถ้าหลีตามองมันเห็นเป็นค่าน้ำหนักเดียวนะการหลีตามันก็จะช่วยทำให้เรามองเงาที่มันเกิดขึ้นเนี้ยเป็นเงารวมๆครับมันก็จะทำให้เราลงง่ายขึ้นดังนั้นอย่าลืมเทคนิคการหลีตาไม่ใช่แค่วัตถุมันวาวอย่างเดียวนะครับวัตถุอะไรก็ได้ที่เรางงเงามันก็จะช่วยตัดน้ำหนักที่มันไม่จำเป็นเนี่ยออกไปได้ครับอ่าดังนั้นเราก็มาลงเงารวมๆที่มันเข้มขึ้นมาก่อน เสร็จแล้วตรงช่วงช่วงนี้เนี่ยครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีเหมือนแถบๆเห็นป่ะมันก็คือ reflect ที่เกิดขึ้นจากการสะท้อนจากตรงนี้เข้าไปมันเลยเป็นเส้นๆอย่างนี้ขึ้นมาแต่ว่าพอมันอยู่บนตัววัตถุที่มันโค้งเว้าเส้นมันเลยจะเรียกว่าอะไรหยึกหยักนิดหน่อยอ่ะไม่ได้ตรงตรงนี้แหละที่มันช่วยทำให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยมันคือ reflect นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือให้เราค่อยๆถูครับอย่าไปใช้เส้น outline นะค่อยๆถูให้มันเกิดน้ำหนักมันจะดูแล้วรู้สึกเป็น reflect มันติดอยู่บนพื้นผิวไม่ได้แบบหลุดกระเด้งกระดอนออกมาโหแล้วเงามันซับซ้อนซะเยอะด้วยสิแล้วก็มันจะมีเส้นเงาคมๆตรงนี้วิ่งมาอีกมันก็สะท้อนมาจากตรงนี้อีกแหละครับแต่พอสะท้อนมาตรงนี้ปุ๊บเงามันค่อนข้างจะคมกว่าแล้วก็ใส่ให้มันคมตรงจุดนี้น่าจะประมาณนี้ละมั้งส่วนไอ้พวก reflect ของดาวไลท์เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาลบเอานะครับทีหลังเลยทีนี้อย่างพวกข้างบนเนี้ยก็เหมือนจะมี reflect เหมือนกันเราก็ใช้เทคนิคเดิมหลีตามองตัดค่าน้ำหนักถ้าเห็นว่าเส้นขอบมันคมเราก็ตีโคมมาก่อนปื๊ดแล้วเราค่อยใส่ค่าน้ำหนักเพิ่มเข้าไปปื๊ดแต่พอมันเป็นระยะหลังก็เบอร์เบอร์แล้วอาจจะไม่ต้องเก็บเส้นคมมากถูๆเอาแล้วก็ทุกคนจะเห็นไหมว่ามันมีเงาสะท้อนของไอ้จุกเนี่ยตกลงมาด้วยโดยปกติแล้วครับเงาสะท้อนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะต้องจางกว่าตัววัตถุนะเพราะว่าด้วยพื้นผิวของพวกสแตนเลสนี่แหละครับมันเลยทำให้เงามันเบลอแล้วก็อ่อนกว่าค่าน้ำหนักจริงช่วงที่มันยังชิดอยู่กับตัววัตถุที่มันสะท้อนก็ยังอาจจะคมอยู่แต่มีค่าน้ำหนักที่อ่อนลงอย่างนี้แต่พอเป็นช่วงระยะไกลมันจะค่อนข้างเบลอเลยเราอาจจะร่างโครงมาก่อนแต่ว่าตอนที่เราใส่เส้นเนี้ยกลบๆไปให้มันเบลออย่างนี้โอเคมุ้ยโอเคมุ้ยอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของฝานะครับเดี๋ยวผมก็เก็บไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวมีจุดไหนน่าสนใจแล้วเดี๋ยวจะลดความเร็วแล้วมาอธิบายอีกทีนึงนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเงารวมๆแล้วนะครับผมเก็บรายละเอียดจุกไปเยอะแล้วเพราะว่า detail มันเล็กถ้าเกิดผมจะมาค่อยๆลงเก็บเงานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำไม่ได้ไงดังนั้นผมเลยลงเก็บเงาไปพร้อมกับเก็บ detail เลยก็จะเป็นแบบที่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่นี่นะครับแต่ว่าผมยังอัดน้ำหนักได้ไม่สุดเราก็ยังมาอัดน้ำหนักเพิ่มได้อีกเวลาจะอัดน้ำหนักเนี่ยพยายามใช้ดินสอไม่ถึงกับแหลมมากแต่ก็ไม่ได้ทู่มากเพราะว่าถ้าเกิดแหลมมันจะกดน้ำหนักลงไปเยอะๆเนี่ยไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าทู่มันก็จะไปกินพื้นที่มากเกินไปเอามาจากกองที่เราใช้แล้วนั่นแหละนะครับดินสอที่เราใช้ใช้ไปแล้วเนี่ยเอามาถูต่อแล้วก็เก็บเส้นไปด้วยเลยนะ ฝั่งนี้มีสว่างอยู่นิดนึงแต่มันอยู่ด้านมืดแล้วก็กบๆไปมี detail อะไรก็ใส่ไปนะครับอย่างตรงนี้มันเป็นร่องกระจกใช่ปะผมก็ถูๆหน่อยให้มันขึ้นร่องขึ้นมา มีร่องอยู่นิดนึงข้างล่างก็พยายามกดให้มันเข้มหน่อยนะครับมันจะได้ขึ้นร่องขึ้นมา body กาทั้งหมดเนี่ยที่มันยังดูไม่เด้งเพราะว่าเรายังไม่ได้มาปาดเก็บแสงเลยดังนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆมาปาดกันเช็คจากวัตถุจริงไปด้วยว่าเอ้ยตรงไหนแม่งควรหน้าปาดว่าจุดแรกเลยช่วงฝาเนี่ยผมเห็นมี reflect จึ๊กตรงนี้รอบๆจริงๆเว้นไว้แล้วระดับหนึ่งแหละแต่ว่าเว้นยังไงมันก็ไม่ดีเท่ากับมาลบเส้นมันจะไม่ค่อยคมอันนะแล้วก็มีแสงตรงจุดนี้ส่วนใหญ่ก็เว้นไว้แล้วเพียงแต่ว่าไอ้แสงที่เกิดในรูปของผมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับถ้าเกิดท่านผู้ชมวาดวัตถุจริงจากที่บ้านนะใช่ไหมแสงใครก็แสงมันอะไฟเราไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดียวกันซะหน่อยดังนั้นอันนี้ผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับว่าเวลามันจะปาดแสงนี่ควรจะปาดยังไงอันไหนที่รู้สึกว่าอยากปาดเป็นก้อนๆก็ใช้เป็นยางลบคาร์บอนนะครับอ่ะอย่างไอ้ตรงไฟดาวไลท์ที่มันสว่างวาบๆนี่เดี๋ยวลองใช้ยางลบคาร์บอนซับก่อนว่า work หรือเปล่า work ที่มันไม่ได้ fade มากแต่มันก็ไม่ได้ขาวมากดังนั้นผมจะประยุกต์ใช้ทั้งสองอันก็คือเราใช้ยางลบคาร์บอนเนี้ยลบเป็นภาพรวมไปก่อนเพื่อให้มันไม่ได้เป็นแสงที่จัดมากจนเกินไปดูฟุ้งๆก่อนแล้วตรงจุดตรงกลางถ้าเกิดเราอยากให้มันสว่างวาบเราค่อยใช้ยางลบแท่งเนี่ยครับมันลบอีกทีหนึ่งนะมันก็จะสว่างอย่างนี้มันจะได้ feeling มากกว่าฮะปาดแล้วดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับเปล่าหรือเปล่าอันนี้ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจผมก็ไม่ได้บอกว่าผมดีหรอกเออผมก็ไม่ได้เก่งตลอดทุกอย่างหรอกครับติดงอนซะละพวกขอบขอบเนี่ยยังไงต้องใช้ยางลบแท่งแน่ๆ พอเก็บออกมาแล้วมันก็จะวิงวับอย่างนี้นะครับลงอัดน้ำหนักไปก่อนเพราะว่าถ้ามันไม่มีค่าน้ำหนักกลางน้ำหนักเข้มเลยเนี่ยลบไปมันก็ไม่เด้งอยู่ดีนะครับสุดท้ายก็จะเหลือแค่ช่วงมือจับถูกต้องไหมอาจจะเมคให้ไม่ต้องเด่นเท่ากับตัวหม้อก็ได้ครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะมาแย่งความเด่นกันแต่ก็ลงค่าน้ำหนักให้ครบแล้วกันแต่ไม่ต้องเก็บเส้นนะครับตรงช่วงนี้ที่บอกว่ามันต้องมีค่าน้ำหนักของตัวหม้อมาบังกลบๆไป แล้วก็ตรงมือจับชึบชึบชึบตรงช่วงนี้มันจะเข้มหน่อย เอาล่ะผมว่าประมาณนี้โอเคแล้วเหลือเก็บเส้นกับใส่เงาตกกระทบนะครับเดี๋ยวผมใส่ก่อนแล้วไปสรุปกันครับผม หม้อจบไปแล้วจะเหลือวัตถุมันวาวอีกชิ้นหนึ่งที่น่าวาดก็คือไอ้นี่ครับกรวยนะครับกรวยไม่ใช่อย่างอื่นจะเอาไปกรอกอะไรก็ไม่รู้แหละแต่เราจะมาวาดซึ่งเวลาวาดเราก็ไม่ได้ตั้งอย่างนี้หรือว่าอ่ะตั้งคว่ำอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับแต่ถ้าใช้มุมมันสวยมันต้องตั้งงี้ครับนี่แบบเอียงเอียงเฉียงเฉียงอันเนี้ยสวยสุดแต่ว่ามันจะวาดยังไงไอ้มุมเฉียงเนี่ยดูมาถึงขนาดนี้ก็รอไปต่อกันที่ อี พี หน้าแล้วกันนะสำหรับ อี พี หน้ามาขึ้นโครงวัตถุที่มันเฉียงเฉียงแบบนี้กันดูใครไม่อยากพลาดก็กดกระดิ่ง notification กันไว้ครับ YouTube มันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปใหม่ของพวกเราลงและถ้าเกิดดูคลิปของพวกเรานะโอ้โหมีประโยชน์จริงๆสนุกด้วยก็ฝากท่านผู้ชมเนี่ยช่วยกันกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับทุกคลิปของพวกเราเลยจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเรามากๆเลยนะครับขอบคุณมากครับดังนั้นสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย